ไปที่ 26 เลยครับ เรื่องของรายงานผลการบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคลประจำปี ตรงนี้ต้องมีรายละเอียดข้อมูลอะไรบ้างครับมิว
ครับรายงานผลการบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคลในข้อ O26 นะครับมีเงื่อนไขบังคับอยู่ 4 ข้อ
อืม
นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสังเกตกับข้อที่เป็นแผนต่างๆที่ผ่านๆมาเนี่ยก็จะมีลักษณะ pattern คล้ายๆกันนะครับนั่นคือมีการรายงานผลตามนโยบายหรือแผนการบริหารพัฒนาทรัพยากรบุคคลนะครับ2คือมีข้อมูลสถิติ
อืม
ที่สำคัญเช่นอัตรากำลังนะครับจำนวนทุนการศึกษาหรือจำนวนอัตรากำลังข้าราชการที่เราส่งไปพัฒนาหรือฝึกอบรมนะครับที่สำคัญ2อย่างสุดท้ายปัญหาอุปสรรคข้อเสนอแนะในการบริหารบุคคลต้องเขียนให้อย่างชัดเจนข้อมูลในที่เขียนว่าเป็นรายงานนะครับจะต้องเป็นข้อมูลของปี 2565 ที่ผ่านมาครับพี่แดน
ครับผมในรายละเอียดข้อนี้เรื่องจุดมุ่งหมายวัตถุประสงค์การนำไปใช้งาน
ครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะได้คุยกับท่านผู้เชี่ยวชาญจากสำนักงานกพ.
โอ้
เดี๋ยวท่านจะมาเล่าให้ฟังว่ารายงานเนี่ยนะครับที่เราต้องทำกันเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วมันใช้ ไปเพื่ออะไรทำไปเพื่ออะไรและจะเกิดประโยชน์กับองค์กรยังไง
ครับ ครับ
เดี๋ยวเรามาคุยกันช่วงถัดไปกับท่านผู้เชี่ยวชาญ
ได้ครับ
นะครับ